เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาอยู่ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน อยู่ด้านข้างๆพระธาตุจอมผา ด้านบนบนโน้นกำลังพ่นอยู่วัชรินทร์จิตตวชิรานนท์ จึงสุนันทาวงศาเทียมนะ พ่นสีรองพื้นด้านบนนะ ก็ได้กำลังของสองคนนั้นก็การพ่นสีด้านบนก็ถือว่า ได้เยอะเลยทีเดียวนะ ถัดไปก็ช่างแดงกำลังปั้นงานของช่างแดงอยู่นะ ส่วนด้านล่างนี้ตามภาพที่เห็น วิศวกรเอกรินนะ นาคทั้งสี่นาคนะ ที่จะบวชในวันที่ยี่สิบห้านาคแยกนาค ม็อบแล้วก็นาคอีกสองนาคนะจำชื่อไม่ได้นะ ก็มาช่วยกันขน หินอ่อน ตัวหินอ่อนที่เป็นหินอ่อนแอปที่เป็นตัวท็อปหน้าต่างนะ แล้วก็หินอ่อนที่เป็นหินอ่อนที่เป็นตัว ที่จะปู เคาน์เตอร์บริเวณเครื่องเสียงของครูบาตู ในห้องเครื่องเสียงนั้นนะ นี่ก็มีหลายๆคนทำงานอยู่นี่นะก็มี เหมยริสาเจ๊กมาดันแล้วก็ชนิการวังชินกลางนี่เขาดูเรื่อง ปูนแลงโก้นะด้านไหนๆโน้นนะสองคน สิริมาจันทเขตนะ ช่วยทุกงาน สุพรรณสมัครคดีนะ ก็ช่วยงานนะ ยังมีช่างวุฒิศรีไพรบุญไทยสงฆ์แล้วก็พรณรงค์บุษบง อยู่ฝั่งด้านโน้น เรียกว่าเมื่อวานมาวันนี้ต่อเนื่องอีกนะ แล้วก็ยังเมชีนรินทาแม่ชีจิรปุญญานี่ไปขน หินมาจากแกลิสโตนเขาใหญ่และแม่ชี รตินทรา ก็ถวายงานกันหลายคนหลายท่านทีเดียวแล้วก็มีช้อนสังรำวีระนาบุญ ครูบาตูครูบาโตอยู่ด้านใน หลวงพ่อชุ่มบุญครูบาเหี่ยว ทำงานกันเต็มที่เลยนะแล้วก็มีคุณตู่รัชดาวันรัตนศรี มาถวายงานแล้วก็มีโรงทานมาด้วยแล้วก็ มีโคสิตาที่พร้อมที่จะมัดตาข่ายที่ครูบา โตทำเอาไว้นะ ตอนนี้เรามีตัวท็อปที่จะปิดหน้าต่างเราไม่อยากใช้ไม้เพราะว่าเดี๋ยวโดนฝนแล้วจะแก้ยากนะ อันนี้ก็เป็นงานที่เราขนแล้วก็ซื้อไอ้พวก หินอ่อนนี่เยอะเลยนะ เงินที่ต้องใช้กับเหล่านี้เป็นหลักล้านๆเลยทีเดียวสำหรับมหาวิหารพุทธปรินิพพาน เรียกว่าพื้นแล้วก็ตัวผนังตัวอะไรนี่เป็นล้านกว่าสองล้านทีเดียวนะ เกินนั้นด้วยซ้ำไปนะ อันนี้ก็หน้างานที่เราทำงานกันอยู่ เราก็ต้องใช้หินเราปูหินแล้วก็ต้องใช้หินให้เต็ม เงินไม่พอก็ต้องหาเพิ่มใส่ทั้งที่มันไม่พอนั่นแหละนะ แล้วก็เพียรพยายามที่จะให้มันเต็ม ให้หน้างานของเราได้หินปูแล้วก็คนงานมีหินปู วันนี้มีขัดตัวฐานพระหยกมรกตสามแท่น และมีงาน ด้านในๆกันหลายจุดทีเดียว ที่เป็นงานสูงๆก็มีของวัชรินทร์ แล้วก็จึงสุนันทาวงศาเทียม แล้วก็พรณรงค์บุษบงแล้วก็ช่างวุฒิศรีไพรบุญไทยสงฆ์แล้วก็แม่ชีวิริยธราเป็นการแต่ง ปูนแต่งอะไรที่ต้องใช้สูงๆแล้วก็ต้องทำงานกันหนักๆทีเดียว ก็ตามภาพนี้สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคน คุณโยมจิราพรฤทธิโชติเข้ามาอนุโมทนาใต้ร่มมณฑารบ ดอกมณฑารบเรามีในมหาวิหารนะเราแกะสลัก เพราะเป็นดอกไม้ที่พระพุทธเจ้าปรินิพพาน สมใจสุนาก็เข้ามาฟังกันขอบคุณสาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนที่ ร่วมบุญร่วมกุศลสรรสร้างคุณงามความดีกันมากมายทีเดียว อันนี้เป็นเรื่องหินหินแล้วก็เราก็ทำหินหินกันเยอะๆเลยนะ เป็นเรื่องหินหินทั้งนั้นนะ เราต้องขนหินเราต้องขน อะไรต่อมีอะไรแล้วก็ต้องขนแล้วก็ต้องรักษาด้วย ถ้าไม่รักษาก็ไม่ได้นะ เราต้องขนหินแล้วก็ต้องรักษา ให้ งานของเราสำเร็จผลสำเร็จประโยชน์ อันนี้คือหน้างานในวันนี้ สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนที่คือหน้างาน ในวันนี้นะ สรีมาจันทเขตก็จะอยู่ส่งของให้กับพรณรงค์ช่างวุฒิด้านโน้นนะ ก็หลายๆท่านยังอยู่กับเราสุพรรณก็อยู่นะ สุพรรณสมัครคดีก็ยังอยู่แล้วก็ช้อนสุพรรณกับช้อนน่าจะอยู่ด้วยกันฝั่งโน้น ตามภาพนี้เลยนะทีมที่จะมัด ตาข่ายเขาก็เตรียมมัดตาข่ายกันแล้วทีมที่จะปูเขาก็เตรียมปูกันแล้ว ทีมพ่นสีทีมปั้นเขาก็ปั้นกันแล้วก็มีมาเพิ่มเติมเอาน้ำปานะมาถวายด้วย อันนี้เอามาเยอะเลยโคคาโคล่านี่ ของลูกเหมยลูกหนึ่งนะ เหมยหรือว่าบวยเนี่ยดอกไม้ชื่อเหมยดอกบวยดอกเหมยอันเดียวกัน อ่าแล้วก็ หนึ่งมาแล้วสมนึกสมศรีสุขเหมยวารุณีหอเทสงมาแล้ว เตรียมที่จะปั้นงานกันแล้วแล้วยังมี กมลชนกมิตรสูงเนินแล้วก็ สาวราจัญญาสิรินะ พอดีกมลชนกเนี่ยตาบวมสาวราก็พาไปหาหมอ แต่ว่ายังไม่ได้ทำงานเลยแพ้ฝุ่น แพ้ฝุ่นซะก่อนนะ นี่คือหน้างานแล้วก็การทำงานในวันนี้อย่างหนักๆหนักหน่วงไม่ใช่เล่นๆทีเดียวนะ สบายแต่พวกนกยุงนั่นแหละ วิ่งวุ่นกันอยู่ตรงนั้นสบายๆนะ ส่วนพวกเราก็งานหนักๆแล้วก็งานปีนที่สูงสูงก็ต้องระมัดระวังกันอย่างยิ่งทีเดียวนะ ก็สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคน เรากำลังจัดเตรียมแผ่น ที่จะวาง อันนี้แผ่นขนาดแปดสิบนะ อันนี้แผ่นขนาดแปดสิบคูณแปดสิบนะ แต่ตอนนี้ไม่ถึงแล้วนะเพราะว่าเอาไปตัดหน้าใหม่ และขัดมาใหม่ ก็เหลือประมาณสักเจ็ดสิบห้านะ แผ่นเมตรก็เหลือเก้าสิบห้านะ ดูดูด้านนี้ลูกศิษย์ลูกหาทำงานอยู่ด้านนี้ กำลังเชื่อมกำลังทำงานกันอยู่ ด้านบนๆนะ อ่า พรณรงค์บุษบง อ่าไล่ติดกรอบสเตนกลาสอยู่กับช่างวุฒิบุญไทยสงฆ์ แล้วก็ด้านโน้นๆนะ ด้านโน้นๆก็ทำงานไปดูกันหน่อยสิ วันนี้ลูกศิษย์มากัน หลายๆท่านน่าปลื้มใจ กับการสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานนั่งร้านเราก็เริ่ม เริ่มจะงอนแง่นคลอนแคลนแล้วเพราะว่านั่งร้านตั้งมาหลายเดือนแล้วจะเห็นการทำงานอยู่บริเวณนี้นะ อ่า หนึ่งก็ก็ซ่อมนั่งร้านก่อนที่จะปั้นกรอบนี้ กรอบนี้เสร็จแล้วเหลืออีกด้านนี้เหลืออีกสามกรอบนะ อาชีพนี้ก็ จะตั้งใจทำให้สำเร็จเหมยมาแล้วหนึ่งมาแล้ว สองสามีภรรยาผู้ใจกล้าหาญว่าจะทำอะไรก็จะทำให้สำเร็จ บอกว่าช่วยท่านพ่อทำให้สำเร็จเห็นท่านพ่อเหนื่อยแล้วก็ ตั้งใจก็อยากจะทำช่วยท่านพ่อให้สำเร็จสาธุกับ ลูกหนึ่งลูกเหมย งานจะต้องสำเร็จเพราะว่า ลูกๆมาช่วยกันทำนะ ลูกๆก็ลูกศิษย์ด้วยนะ <laughs> ลูกทางธรรมด้วยนะ อันนี้ก็เหมือนกันพรณรงค์กับช่างวุฒินะ และด้านนี้ก็ ไม่ใช่เล่นๆเหมือนกันนะ ตามหน้างานนี่เลยแผ่นก็หนักๆทั้งนั้นเลยนี่คืออัปเดตในวันนี้ยี่สิบสองธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยี่สิบสี่มีโกนผมนาคยี่สิบห้าบวชนาคยี่สิบห้าบวชชีพราหมณ์ปฏิบัติธรรมไปถึงยี่สิบหกถึงเก้ามกราคม ก็เป็นการปฏิบัติธรรมยาวๆสิบห้าวันสิบห้าคืนที่วัดป่าอุผาสูง ก็ เป็นช่วงเวลาที่ดีของที่นี่ ในทุกๆปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เรามีเรามีปฏิบัติธรรมแบบนี้นะใครจะมาเสริมช่วงไหนก็แล้วแต่ก็สะดวกแต่ผู้ที่อยู่ประจำสิบห้าวันก็ต้องแจ้งความจำนงส่วนผู้ที่จะไปจะมาก็ต้องบอกเช่นเดียวกันเพราะว่าเราห่วงเรื่องโควิดก็มี safe zone เหมือนกัน สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนนี่คือภาคบ่ายๆ ของวันนี้ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพานก็เจริญพร